อ่า
อ่ะ
ครับผม อืม ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวกำลังอัดคลิปอยู่โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อ้อมเดินเข้ามาแล้วนะครับ
ถือตังกลับมาจากแบงก์อะ
อ่าถือตังถือเงินถือมีเงินวางด้วยนะครับอ่าที่เอกสารที่อ้อมถือมา ลูกค้าขอโบชัวร์โทรศัพท์มือถือ นะครับ
ตกลงว่าไอ้น้องที่มันเป็นไอ้นี่มันไม่ได้มาไอ้ปิ่น
อืม
แพ้ท้องอ่ะ
อ้อมส่งเงินให้กับ
แชมป์เราจะทำพี่ปินอยากกินนี้ป่ะล่ะซูชิอ่ะหรือไม่อยาก
ให้ ให้กับ
แป๊บนึง
จุ๋มนะครับ
เฮ้ยแพ้ไอ้นี่อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง อัดคลิปอยู่แป๊บนึง อัดคลิปอยู่แป๊บนึง
อ่า ลูกค้ายังถือเงินอยู่นะครับตอนนี้จุ๋มถือเงินของอ้อมแล้วนะครับแล้วก็เอากระเป๋าตังค์ เก็บเงินที่อ้อมส่งมาให้ไปลูกค้าส่งเงินให้กับอ้อมนะครับ
พันเดียว
พันเดียวอ้อมเอาเงินเก็บใส่เก๊ะครับไม่ได้ทอนอะไรนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับบิน
ลูกค้าได้บิลเรียบร้อยนะครับลูกค้ากลับไปแล้วครับ